ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ พบกับช่องสาวบ้านฮี channel ค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกช่องเนาะพี่น้องเนาะ สาวบ้านฮีก็ได้มีโอกาสได้มาเลาะชมสวนกล้วยยางนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สวนเพิ่นมีเบิดสุอย่างสุแนวพี่น้อง พู้นค่ะ หนองปลาลาวพู้นพี่น้อง หนองปลาลาวก็เลี้ยงแบบหลายพี่น้องเอ้ย สาวบ้านฮีก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมเนาะค่ะ มาแวะชมสวนเพิ่น สวนกล้วยเบิ่งพี่น้องเอ้ย จะแม่นลาวดูพี่น้องเอ้ย พู้นค่ะ บ่จักเลี้ยงปลา ปลูกกล้วยเนาะพี่น้อง สวนแก้วมังกร ตะไคร้ค่ะ พู้นพี่น้อง ตะไคร้เลยค่ะ เพิ่นลาวปลูกพู้นพี่น้อง สาวบ้านฮีซูมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวนกล้วยสวยๆ พี่น้องเอ้ย ได้มีโอกาสได้มารับเยี่ยมชมสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง อากาศดีมากค่ะ สาวบ้านฮีก็นั่งอยู่ฮิมหนองเพิ่นค่ะ ฮิมสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง โตโกอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง กล้วยเพิ่น สวนกล้วยสวยๆ ค่ะ พี่พาน้องมาชมเนาะพี่น้องเนาะ สวนกล้วยสวยๆ งามๆ ค่ะ พี่น้อง ค่ะ งัวกะฮ้องตอนนั้นพี่น้อง ค่ะ มีเบิดสุอย่างสุแนวพี่น้อง บักหนอกบักนาวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นพี่น้อง ต้นมะนาวค่ะ ลูกดกมากพี่น้อง ค่ะ พี่น้องเอ้ย พู้นค่ะ ข่าตะไคร้มีเบิดสุอย่างสุแนวพี่น้องเอ้ย แก้วมังกรมังกรนะคะเนาะพี่น้อง เพิ่นจะเป็นฤดูหลาย ปลูกเบิดสุอย่างสุแนวพี่น้อง สวนเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นเนาะพี่น้อง กกบักหอกบักหุ่งกะสนั่นเลยพี่น้อง เพิ่นปลูกค่ะ สาวบ้านฮีก็ได้มีโอกาสมาเลาะเยี่ยมชมพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเลาะเยี่ยมชมเบิ่งเนาะพี่น้อง สวนกล้วย สวนเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นค่ะ มาชมสวนกล้วยค่ะพี่น้อง อากาศดีมากค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเป็นตาอยู่หลายพี่น้อง ลมพัดวีวีเนาะพี่น้อง ค่ะ ท้องฟ้าเปิดแล้ววันนี้ค่ะ คือสิบ่ตกดอกค่ะพี่น้อง มื้อหั้นรินปอยๆ ค่ะ บัดนี้คือสิบ่ตก คิดว่าเนาะ ค่ะ สวนกล้วยสวยๆ พาพี่พาน้องมาเลาะชมเบิ่งสวนกล้วยเพิ่นเนาะ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาชมเพิ่นกะเลาะสวนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เยี่ยมชมเบิ่งสวนเพิ่นค่ะ สวยมากเลยค่ะ วิวงามๆ พี่น้อง น้ำก็ใสๆ พี่น้อง เป็นตาอาบเย็นหลายค่ะ พี่น้องเอ้ย สมพอลาวเฝ้าแต่สวนลาวเนาะพี่น้อง อากาศบ้านเพิ่นดีหลายค่ะ สาวบ้านฮีก็มาครั้งแรกก็ติดอกติดใจเด้อพี่น้องเอ้ย สวนกล้วยเพิ่น สวนเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อยู่แล้วก็มีความสุขค่ะพี่น้อง ลมก็พัดโซยโซยดีปานหยัง อากาศดีมากจ้าวันนี้ พี่น้อง ชมวิวไปพร้อมๆ กันค่ะ หนองน้ำใสๆ เป็นตาเล่นตานอนหลายพี่น้องเอ้ย นอนเล่นน้ำเนาะพี่น้อง คิดเห็นแต่สมัยแต่กี้เนาะพี่น้อง เล่นน้ำหนองน้ำอันนี้เพิ่นเนาะพี่น้อง ดำไฮ่ดำนาแต่กี้ค่ะ กล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องค่ะ หลายหลายพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาชมเที่ยวชมเบิ่งเนาะพี่น้อง สวนเพิ่น สิพาพี่พาน้องไปชมดอกกระเจียวเพิ่นเด้อค่ะบัดนี้ เลาะเบิ่งสวนกล้วยแล้ว แล้วก็นี่พี่น้อง ใบกะเพราค่ะ ต้นกะเพราพี่น้อง มีเบิดซุอย่างซุแนวค่ะ ชม ตัวนี้จะเป็นข่าเนาะพี่น้อง จะเป็นฤดูอะไร พาไปชมต้นดอกกระเจียวพี่น้อง บักบวบลาวก็ปลูกเด้อพี่น้อง มีเบิดซุอย่างซุแนวอีหลีค่ะ พามาชมดอกกระเจียว ต้นดอกกระเจียวพี่น้อง สวยงาม นี่ค่ะ พี่น้อง ต้นนี้กกบักนาวเพิ่น ต้นนี้เพิ่นปลูกอันผักกะแยงพี่น้อง เบี้ยผักกะแยง โอ้โห นี่ค่ะ วิธีการปลูกพี่น้อง แปเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแปไว้พี่น้อง ยามเพิ่นก็แตก ค่ะ พี่น้องเอ้ย ค่ะ บักนาวเพิ่นก็เป็นตาสะออนคักค่ะ หน่วยกะดกดกค่ะ แนมไปไสก็บ่อึดแต่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ จักแก้วมังกร จักบักนาว จักกล้วยเนาะพี่น้อง จักดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย จักหัวสิงไค ผักกะแยงเนาะพี่น้อง ข่าตะไคร้มีครบเบิดพี่น้องเอ้ย สวนลาวจะแม่นเป็นตาสะออนนำเพิ่นหลายค่ะ บักฮวกบักหุ่งก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย สาวบ้านฮีละสะออนนำเพิ่นหลาย มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมก็ประทับใจอย่างมากเลยพี่น้องค่ะ สวยมากเลย อากาศก็ดีเด้อพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ พาเลาะชมอีกพี่น้อง ปีใหญ่พี่น้อง ปีใหญ่ กล้วยน้ำว้าเด้อจ้ะนี่ นี่พี่น้อง สาวบ้านฮีก็สิพามาชมนี่พี่น้อง นี่ค่ะ สวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ค่ะ งามงามค่ะนี่พี่น้อง บักนาวลูกใหญ่ๆ พี่น้อง ดกดกค่ะ เป็นพวงอยู่ แก้วมังกรก็หวานหวานพี่น้องเอ้ย กล้วยเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง บักไม้บักตอกเพิ่นมีครบวงจรพี่น้องเอ้ย สวนเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ค่ะ สวยงามมาก พี่น้อง ค่ะ สุดท้ายนี้สาวบ้านฮีกะพาพี่พาน้องเลาะชมเต็มที่แล้วกะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ก็ฝากช่องนำเด้อพี่น้อง ช่องสาวบ้านฮี channel ค่ะ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง บัดนี้สาวบ้านฮีไปก่อนเด้อ บัดนี้พี่น้อง ได้บักไม้แล้วก็สิไปกินบักไม้แล้วค่ะ บัดนี้ บ๊ายบายค่ะ